อ่ะมาเลิกงานแล้วพอจะมาอัปเดตให้นะครับที่รัฐบอกว่าจะแจกเงินให้ใช้จ่าย 3,000 เนี่ยก็คือเหมือนชิมช็อปใช้เลยคุณต้องไปลงทะเบียนแต่ครั้งนี้เขาใช้ www คนละครึ่ง .com คนละครึ่งตามชื่อเลยครับเอาไว้ซื้อของใช่ไหมซื้อของอุปโภคบริโภคคนละครึ่งก็คือว่าสมมติคุณจะไปซื้อของตามร้านสะดวกซื้อ อยากได้ของนี้50 บาทคุณก็ต้องออกเงินไปตัวเปล่าไม่ได้นะคุณต้องมีเงินนะก็คือออก25 บาทรัฐออกให้25 บาทก็คือคนละครึ่งออกผ่านแอปพลิเคชัน เป๋าตังนะครับมินั้นคุณต้องมีแอปพลิเคชันแล้วคุณต้องลงทะเบียน www คนละครึ่ง .com นะครับที่สำคัญซื้อของใช้ได้ซื้อของอุปโภคบริโภคได้ซื้อเหล้าเบียร์ไม่ได้ซื้อบุหรี่ไม่ได้ นะก็เริ่มตุลาคมนี้นะครับเดี๋ยวเข้าไปสมัครกันจะมีความคืบหน้าเรื่องของสมัครนะครับใช้3 เดือนก็ใช้จ่ายวันละ100 ถึง 250 บาทก็พอเนาะเอาให้แค่นี้เนาะ